นับตั้งแต่ประกาศมะเร็งของเธอเมื่อเดือนมีนทุกสายตาจับจ้องมาที่เคท มิดเดิลตันเจ้าหญิงแห่งเวลส์ต้องพักผ่อนใกล้ลูกทั้งสามของเธอและสามีของเธอเจ้าชายวิลเลียม แต่มีความกังวล ในความเป็นจริงชาวอังกฤษกำลังรอข่าวเกี่ยวกับสถานะสุขภาพของราชินีในอนาคต แต่ข่าวลือยังคงมีอยู่มากมาย สำหรับบางคนเคท มิดเดิลตันอยู่ในสภาพที่แย่มากและแม้แต่วิดีโอประกาศอาการป่วยของเธอก็ยังเป็นเท็จ โชคดีที่มีข่าวดีบางอย่างจะทำให้เจ้าหญิงอบอุ่นหัวใจ เธอได้เรียนรู้ว่าเจ้าหญิงราชวาเพื่อนคนหนึ่งของเธอกำลังตั้งท้องลูกคนแรก เคท มิดเดิลตันเพื่อนคนหนึ่งของเธอกำลังตั้งครรภ์ อันที่จริงภรรยาของมกุฎราชกุมารฮุสเซนจะกลายเป็นมารดาในไม่ช้า งานที่แสนสุขสำหรับทั้งคู่แต่สำหรับเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ที่มาร่วมงานแต่งงานที่กรุงอัมมาน ประเทศจอร์แดนด้วย ในการแถลงข่าวทั้งคู่ได้ประกาศเหตุการณ์อันแสนวิเศษนี้ ราชสำนักฮัชไมต์มีความยินดีที่จะประกาศว่าเจ้าชายฮุสเซนบินอับดุลลาที่สองมกุฎราชกุมารและเจ้าหญิงราชวาอัลฮุสเซนกำลังรอด้วยความช่วยเหลือและพระคุณของพระเจ้า ลูกคนแรกของพวกเขาในฤดูร้อนนี้ ข่าวที่ได้รับการตอบรับจากคนทั้งประเทศ ราชสำนักฮัชไมต์ขอแสดงความยินดีอย่างจริงใจต่อกษัตริย์อับดุลลาที่สองและราชินีราเนีย อัลอับดุลลาในครั้งนี้และขออวยพรให้มกุฎราชกุมารอัลฮุสเซนและเจ้าหญิงราชวามีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในขณะที่พวกเขาต้อนรับลูกน้อยของพวกเขา ความสัมพันธ์ที่พิเศษมากกับเจ้าหญิงราชวา ในงานแต่งงานของเจ้าหญิงราชวาและมกุฎราชกุมารฮุสเซน เคท มิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมก็เข้ามาอย่างน่าทึ่ง จากนั้นพวกเขาก็โพสท่าเคียงข้างคู่รักที่อยู่ด้วยกัน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงแต่งกายด้วยชุดสีซีดสวยงามจากร้านแฟชั่นเฮาส์เอลี่ซาผู้หญิงทั้งสองคนก็พูดกันหลายนาที มากจนถ่ายรูปเจ้าชายวิลเลียมเพื่อกระตุ้นให้ภรรยาของเขาจบการสนทนา ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดผูกมัดเจ้าหญิงทั้งสองไว้ด้วยกัน ดังนั้นเคท มิดเดิลตันจึงสามารถได้รับข่าวที่สวยงามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ ซึ่งทำให้ชีวิตประจำวันที่มืดมนของเธอสดใสขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย